ใส่เลยพี่
เอาถุงมาถุง
นี่นะ
เอาถุงมา
แบ่งๆเท่าๆกันนะครับ อย่าตีกันนะ <laughs> นี่ฮะ
พอพี่ทำแล้วใช่ไหมพอพี่ทำแล้วพี่อย่าเอาหัวเอาไอ้นั่นไปโยนลงน้ำนะ
พิชิตเขาไปศาลเมื่อไหร่
มัดทิ้งบนบกทิ้งถังขยะเก็บดี
เขาโดนยางแล้วมั้งล่ะ
ๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ไหมแล้วก็เดี๋ยวพี่ก็เอาไปเก็บ
เอาเทเลย
เดี๋ยวผมเทใส่นี่
นี่ฮะ
เทใส่นี่ก่อน
เออ
ไม่ได้
ถ้าผมได้มารอบหน้าถ้ารู้ว่ามีคนเอาผมเอามาให้อีก
แบ่งกันนะครับ
บ้านผมอยู่
ตัวใหญ่ๆนะ นี่ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ครับผม
นี่แจกกันมาแจก
พี่ครับผมครับ
อย่าตีกันนะ
พี่ผมครับ
เฮ้ยแบ่งๆเท่าๆกันนะ
พี่ผมครับ
เต้ยบอกว่าเมื่อกี้ห้าวอยากจะทำปลาครับ กลับมาแล้วเป็นไง
กลับมาไม่ไหวทำไม่ไหว
<laughs>